สวัสดีครับ สวัสดีสมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับทางช่อง YouTube นะครับเป็นหลายท่านนะครับ วันนี้ก็จะเป็นของวันที่ 11 นะครับ เดือนพฤษภานะครับ ก็พามาชมนะครับ ตู้ลำโพงนะครับว่าจะมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ ก็จะให้ เป็นงานแบรนด์นะครับ หรือจะเป็นงานบริษัทนะครับ หรือจะงาน ทั่วไปนะครับ ก็มีหลายแบบก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ JBL เมื่อวานนะครับ ไปเรียบร้อยนะครับ ส่งลูกค้าทางเหนือนะครับ แล้วก็จะมีพวกตู้เบสนะครับว่าจะเป็น L นะครับ Turbo 2K นะครับ แล้วก็ Martin นะครับมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ เป็นของมือ 2 แล้วก็มือ1นะครับ วันนี้ผมก็จะมาชมตู้กลางแหลมนะครับ 15 นิ้วPS นะครับ เป็นของ DBK นะครับ ผมมีทั้งหมดอยู่ 6 ใบนะครับ แจ้งลูกค้านะครับ ผมมีอยู่ 6 ใบนะครับ4ใบกำลังมานะครับ อีก 4 ใบกำลังมานะครับ แต่อยู่ร้านผมมีตอนนี้ 2 ใบนะครับ ท่านไหนที่ต้องการนะครับ ผมขายเป็นคู่นะครับ สามารถซื้อเป็นคู่นะครับ ผมขายเป็นคู่นะครับ 1 คู่ 2 คู่ 3 คู่นะครับ ขายทั้งหมดอยู่ 3 คู่นะครับ มีทั้งหมดอยู่ 3 คู่นะครับ 6 ใบนะครับ ดอกเดิมๆนะครับ ก็พามาชมนะครับ ตู้ DBK 15 นิ้วนะครับ เป็นทรง PS นะครับ เป็น ตู้ DBK แท้นะครับ ตู้ DBK แท้นะครับ ตัวนี้จะเป็น 15 นิ้วนะครับ ว่าจะไปทำนะครับ งานพูดนะครับ หรือในงานในหอประชุมนะครับ ได้หมดนะครับ หรือจะตามโรงแรมตามอะไรได้นะครับ เสียงดีนะครับของ DBK นะครับ เสียงดีนะครับ network ดอก นะครับ network ดอกตู้นะครับ3อย่างนะครับเขาครับจูนแล้วก็ให้มัน match กันได้ที่สุดนะครับ ตัวนี้จะเป็นตะแกรงปั๊มสีระเบิดนะครับ ตะแกรงปั๊มสีระเบิดไม่อัดแท้นะครับ หูยกนะครับ หูยกเป็นเหล็กนะครับเนี่ยครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ถ้าเรามีชุดแขนก็สามารถแขวนได้นะครับ ข้างหลังนะครับ จะตีเพจนะครับ DBK เลยนะครับเนี่ยครับ ตู้ใช้งานปกตินะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่นะครับคู่ละ 10,000 บาทนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับ ใบละ 5,000 นะครับ คู่ละ 10,000 บาทนะครับ ท่านไหนที่เคยใช้ DBK นะครับ มาจัดเลยนะครับ มือหนึ่งไม่มีขายแล้วนะครับ มือหนึ่งไม่มีขายแล้วนะครับ หายากนะครับ ท่านไหนที่กำลังหา หรือกำลังดูนะครับ ก็รีบจับจองนะครับอย่าไม่ทันเพื่อนนะครับ อย่าไม่ทันนะครับ ผมมีรอบก่อนนะครับ เมื่อเดือนก่อน ผมมี4ใบก็ไม่ถึงวันหนึ่งนะครับ หมดนะครับ เพราะบางท่านที่เคยใช้นะครับ ก็อยากได้อีกก็ ไม่มีขายนะครับ เพราะของมือหนึ่งเขาไม่ได้ผลิต นะครับ ก็แจ้งลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็ของหายากนะครับใบละ 5,000 บาทนะครับ DBK นะครับ 15 นิ้วนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้ 0837398945 นะครับ 0837398945 ใบละ 5,000 บาท คู่ละ 10,000 นะครับ ขายเป็นคู่นะครับ ท่านไหนที่ต้องการก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ไม่ใช่ว่ามีแต่ราคาสูงนะครับ ผมมีราคายัน ผมมียันราคา 6,000 7,000 8,000 9,000 10,000 นะครับผมมีหลาย step นะครับเพื่อให้ลูกค้านะครับ หลายๆเจ้านะครับบางท่านนะครับงบ เรื่องงบนะครับไม่พอผมก็สามารถเอาตัวอื่นมา support ให้ลูกค้าก่อนได้นะครับก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนแล้วกันนะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับ 0837398945 นะครับตัวนี้จะอยู่ที่คู่ละ 10,000 บาทนะครับท่านไหนอยู่จังหวัดไหนนะครับไม่สะดวกมาผมก็สามารถส่งให้ได้นะครับงานที่สวยนะครับ ได้ฟังแล้วนะครับผมบอกไว้เลยได้ ถ้าลูกค้านะครับได้ฟังแล้วนะครับ จะติดใจนะครับเสียงเกินราคาลูกค้าแน่นอนนะครับ 10,000 บาทเสียงเกินราคาลูกค้าแน่นอนนะครับเจ็บแต่จบนะครับลูกค้านะครับถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วเจ็บแต่จบนะครับมันได้หลายอย่างนะครับ มันได้หลายอย่างนะครับไม่ใช่ว่าจะ มีแต่ตู้กลางนะครับมันทำหลายอย่างได้ครับอย่างเช่นมอนิเตอร์ นะครับมันจะเป็นตู้มอนิเตอร์นะครับตู้ PA นะครับตู้นอนนะครับได้หมดนะครับทำได้หลายอย่าง นะครับเปิดในบ้านก็ได้นอกบ้านก็ได้กลางแจ้งก็ได้นะครับตัวนี้นะครับ DBK ไม่เคยทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับท่านไหนที่เคยใช้ไปนะครับไม่มีแน่นอนนะครับคำว่าไม่ดีนะครับ จบแน่นอนนะครับเสียงดีทุกเจ้านะครับเสียงดีทุกรุ่นนะครับ DBK นะครับแต่ลูกค้าก็ต้องเลือกรุ่นที่มันตรงกันกับลูกค้าที่ลูกค้าใช้นะครับตัวนี้คู่ละ 10,000 บาทนะครับส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับค่าส่ง เก็บ ค่าส่งตามจริงนะครับตามบิลผมไม่บวกนะครับแล้วก็ ไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับแจ้งลูกค้าก่อนนะครับไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับเช็คเครดิตก่อนโอนได้นะครับเช็คเครดิตก่อนโอนได้ลูกค้าก็ ต้องดูคือแบบว่าการ support นะครับว่าการพูดผมนะครับกับคนอื่นนะครับกับคนที่ว่าแอบแฝงเข้ามาเป็นนรัญศักดิ์ลูกค้าออกแน่นอนนะครับแล้วก็เบอร์โทรนะครับ เรื่องเบอร์โทรนะครับสำคัญนะครับหนึ่งนะครับเรื่องเบอร์โทร นะครับถ้าลูกค้าโทรเบอร์นี้นะครับไม่โดนโกง นะครับ ผมบอกไว้เลยนะครับลูกค้าถ้าโทรเบอร์นี้นะครับเบอร์นี้นะครับเนี่ยครับ มันจะสั่งของหรือสั่งอะไรต่างๆเกี่ยวกับเครื่องเสียงถ้าลูกค้าโทรเบอร์นี้นะครับผมรับประกันเลยนะครับไม่มีโกงนะครับไม่มีโกงคือยังไงครับไม่มีใครมาโจรไม่มีเบอร์นี้ตรงแน่นอนนะครับเนี่ยครับ10ตัวนี้นะครับนอกจากจะเบอร์แปลกโทรเข้ามานะครับลูกค้าก็ต้องทบทวนคือเบอร์นรัญศักดิ์นี่คือเบอร์อะไรผมจะแค่มีแค่เบอร์เดียว นะครับ อีกเบอร์หนึ่งลูกค้าจะไม่มีใครรู้หรอกครับเพราะอีกเบอร์หนึ่งมันจะเป็นเบอร์ส่วนตัวผมนะครับตัวนี้จะเป็นเบอร์ส่วนรวมนะครับคือมีแค่เบอร์เดียวแน่นอนนะครับผมรับประกันเลยนะครับถ้าลูกค้าเธอ โทรเบอร์นี้ผมรับประกันเลยลูกค้าไม่โดน โกงแน่นอนนะครับผมรับประกันเลยนะครับถ้าโทรเบอร์นี้นะครับถ้าโทรเบอร์นี้คือซื้อของซื้ออะไรโทรมาถามก่อนโอนตังก่อนอะไรก็โทรมาเบอร์นี้ก่อนนะครับนี่ครับ หนึ่งนะครับไม่ต้องกังวลว่าเรื่องเก็บปลายทางเก็บปลายทางได้ไหมครับมันก็อีกส่วนหนึ่งนะครับผมก็ ส่วนหนึ่งนะครับผมก็เข้าใจลูกค้านะครับผมก็เข้าใจลูกค้าบางท่านที่ไม่สะดวกโอนนะครับแต่บางท่านที่กลัวนะครับ กลัวนะครับเราต้องดูว่าเฮ้ยมีตัวตนจริงไหมนะครับเราก็ต้องดูหลายๆอย่าง นะครับบางท่านก็ ไม่สะดวกมาอย่างเช่น พระอาจารย์ที่อยู่วัดอย่างนี้ก็ผมก็เข้าใจนะครับพระอาจารย์ผมก็เข้าใจอาจารย์นะครับอาจารย์ก็โทรมาคุยก่อนนะครับผมเข้าใจนะครับอาจารย์ผมก็ นะครับผมก็มีข้อยกเว้นให้ด้วยนะครับอาจารย์นะครับก็เข้าใจอาจารย์นะครับหนึ่งอาจารย์นะครับอาจารย์หนึ่งเก็บปลายทางแล้วอาจารย์จะไม่เคย เก็บปลายทางแล้วนะครับอาจารย์จะไม่แบบว่าเปลี่ยนใจนะครับนี่คือหนึ่ง สาเหตุหลักหนึ่งนะครับคืออาจารย์เนี่ยคือส่งไปให้อาจารย์ไม่ใช่ว่าจะ ทุกวัดเลยนะครับผมส่งไปนะครับหนึ่งคืออาจารย์แกรับจริงนะครับผมรับประกันผมมั่นใจอาจารย์เลยนะครับหนึ่งคือผมก็ให้สองนะครับอาจารย์ไม่มีโกหกนะครับรับประกันเลยนะครับผมรับประกันเลยครับของอาจารย์ถ้าซื้อกับอาจารย์ว่าจะเก็บปลายทางผมกล้านะครับ แต่ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาผมเข้าใจอยู่ครับเป็นบางคนนะครับบางคนผมส่งไปนะครับ ยังไม่รับครับ เมียไม่ให้เอาเงินไม่พอนะครับยังไม่รับไม่ว่างวันนี้เป็นพรุ่งนี้พรุ่งนี้ได้ไหมเป็นเมื่อลืนเมื่อลืนเป็นได้เป็นวันหน้ากลายเป็นของตีกลับเฉยๆครับไม่ได้ทำอะไร นะครับของตีกลับเฉยๆนะครับก็ฝากลูกค้าด้วยนะครับ10,000 บาทนะครับใบละ 5,000 นะครับพี่ท่านไหนสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ0837398945นะครับ0837398945นะครับ เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับคร่าวๆน้ำเสียงกันดูนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับคร่าวๆน้ำเสียงกันดูนะครับคู่10,000 บาทนะครับผมนะครับ ไม่มีแปลงนะครับไม่มีระบบแปลงระบบอะไรนะครับ แห้งๆจากไอ้มิกเข้าโทรศัพท์เลยนะครับจากตู้ลำโพงเข้าเลยครับไม่มีการปรับแต่งเสียงเลยทั้งสิ้นนะครับ